และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำ quest รับเป้น้องแมว Cat Backpack สุดน่ารักกันครับ ตัวนี้จะเป็นเป้ที่เอาไว้ใส่น้องแมวนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเคยเห็นหรือเปล่า แล้วตัวน้องแมวนะครับจะอยู่ข้างในเป้ด้านในนี้เลย นี่ยื่นหัวออกมาได้ด้วยนะ และเป้ตัวนี้นะครับ เราจะสามารถเนี่ยพาน้องแมวไปที่ไหนก็ได้นะทุกคนสำหรับวิธีการทำ quest รับไอเทมชิ้นนี้นะครับ เราจะไปทำ quest ใน map ของ Clicker Mining Simulator นะครับ และวิธีการดูข้อมูลในการทำ quest นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่คำว่า Free ยู จี ซี และตัวไอเทม Cat Backpack นะครับ จะทำการแจกทั้งหมด สี่พัน ชิ้นด้วยกัน โดยที่เราจะต้องทำการหมุนวงล้อสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่า และโอกาสที่จะได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนสำหรับวิธีที่เราจะได้โอกาสในการหมุนนะครับ เราจะได้มาจากการทำ quest ทั้งหมด สาม ข้อ ในข้อแรกนะครับ จะต้องเล่น map นี้เป็นเวลา สิบ นาที และข้อที่สองครับ จะต้องขุดบล็อกจำนวน ห้าร้อย บล็อกด้วยกัน และในข้อที่สามนะครับ เราจะต้องทำการสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงจำนวน สองร้อย ฟอง ซึ่งเมื่อเรากดเคลมรับไอเทมแล้วนะครับ จำนวนในการทำ quest ครั้งต่อไปเนี่ยจำนวนมันก็จะเพิ่มขึ้น และจะทำการ reset ใหม่กลับมาเป็นจำนวนตั้งต้นเนี่ยในอีกวันหนึ่งนะครับ และวิธีการขุดบล็อกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยลงไปที่เหมืองได้เลยนี่ครับ <laughs> ลงยาวไปแบบนี้นะครับ แล้วกดคำว่า Auto Mine Layer นะครับ ตัวเราก็จะทำการขุดบล็อกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ทุกคนสะสมในการทำ quest นะ และการสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ ให้เรานำเงินจากการขายบล็อกเนี่ยมาสุ่มไข่ตรงนี้ได้เลย ซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดคำว่า auto เพื่อสุ่มได้เลยนะครับ ตรงนี้จะสุ่มทีละห้าฟองนะ และเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาลองสุ่มดวงกันนะครับ เผื่อว่าเราโชคดีเนี่ยอาจจะรับไอเทม Cat Backpack ไปนะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ